สุ่มเลยไหม
สุ่มเลยดิ
เอามาเลยมาสุ่มเลย
สุ่มก็คือ unbox new car เลยว่ะ
ใช่ เอางี้เดี๋ยวชุนจะอธิบายก่อน ก็คือถ้าเกิดว่าจะเล่นไอตัว CryptoCars เวลาซื้ออะมันจะต้องเอาเงินอะโอนเข้าจากใน Exchange ก่อน Exchange ก็คือตัว Bitkub หรือไม่ก็ Binance อะโอนไปที่กระเป๋า Wallet ทีเนี้ยตัวกระเป๋า Wallet มันจะคือตัวกระเป๋า MetaMask ถ้าเกิดว่ามีเงินอยู่ใน Bitkub อะ Bitkub มันจะไม่สามารถโอนไปที่ MetaMask ได้เลย เพราะว่ามันจะด้วย chain มันอะมันไม่สามารถโอน BNB ไปได้ ถ้ามีเงินอยู่ใน Bitkub ก็คือต้องโอนไปที่ Binance ก่อน แล้ว Binance อะถึงจะโอนไปที่ MetaMask ได้ แต่ถ้ายังไม่มี BNB ยังไม่มีเงินจะไม่เติมเงินเลยอ่ะต้องเข้าไปที่ Binance ไปซื้อก่อนโอเคก็คือต้องเข้าไปซื้อก่อน แล้วก็ถ้าซื้อเสร็จแล้วเนี่ยโอน BNB หรือว่าโอนเงินเนี่ยไปที่ MetaMask แล้วก็ เอา BNB เนี่ยไปแลกเป็นเหรียญในเกมก็คือตัวเหรียญ CCAR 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 เพื่อจะ deposit ฝากเข้าไปในเกม แล้วก็เอาไปสุ่มรถเอาไปซื้อรถหรือว่าอะไรเงี้ยอีกทีหนึ่งอ๋ออ่ะเดี๋ยวผู้ share screen ไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวชวนดูไปด้วย โอเค มา
โอเคให้ผู้ share screen ดูนะ
อ่ะผู้แชร์มา
โอเค ตอนเนี้ยใน Binance วัวมีกี่เหรียญอยู่เท่าเนี้ย 0.9 กว่าๆเนี่ย
โอเค อันนี้อยู่ใน funding เหรอ
มันอยู่ใน P2P มันต้องอยู่ในไหนอะชุนเออมันอยู่ใน
เนี่ย
Funding ว่ะ
โอเค ลองไป transfer ดู
Transfer ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรง funding เมื่อกี้ตรงBNB
Transfer
มันมี buy sell ตรง BNB อ่ะ
BNB อ๋อเนี่ยเหรอ
0.9 ใช่ใช่ transfer ไป แล้วก็
Transfer
เลือกจากใน funding from funding อ่ะมาเป็น fiat and spot
ทำไมมันเป็น
มันต้องสลับกันปะ
กลับกันได้ป่ะ
เออ นี่แหละ ถูกแล้วถูกแล้วสลับกัน
เออ
จาก funding ไป fiat and spot แล้วก็เลือก max เลย
ก็เลือก Max เลยถ้าอันนี้นะ
ใช่
confirm เลยป่ะ
confirm เลย เลือก max confirm เลย
ไม่ทำไมมันไม่ได้
funding นี่ confirm
Max โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออ confirm อ๋อมันต้องเลือก Max ด้วยต้องคลิก Max ด้วย อ่ะโอเค transfer ไปแล้วไงต่อ
ทีนี้หลังจากพูว่าไปซื้อใน P2P ไปแล้วใช่ป่ะ มันจะ
อืม
ต้องไปดูใน Fiat and Spot
อ๋อแถวนี้ฮะ
ใช่ ข้างบนข้างบนข้างบน อันบนสุดเลย Overview ลงมา ทีนี้ดูว่า
โอเคก็คืออยู่
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า BNB อยู่ใน Fiat and Spot แล้วอ่ะก็สามารถที่จะ withdraw ออกไปที่ MetaMask ได้
อ๋อคือมันต้องถอนออกไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็คืออย่างที่ชุนบอกว่า ตอนเนี้ยเราไปซื้อเงิน BNB ก่อน แล้วเอา BNB อ่ะฝากเข้าไปใน
อืม
MetaMask แล้วก็พอมันไปอยู่ใน
อืม
MetaMask แล้วอ่ะเราต้องเอา BNB อ่ะไป swap ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน CC Car แล้วค่อยไปซื้อในเกมทีหนึ่ง
อืม
ตอนเนี้ยขั้นตอนอยู่ที่
อืม
Binance แล้วผู้ต้อง withdraw เงินออกจากกระเป๋าก่อน
แล้วก็กด withdraw เลย
ใช่ อ่ะไปที่ MetaMask ก่อนไป copy ที่อยู่มาก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ตอนเนี้ย
อืม
เกมอ่ะมันจะอยู่บน BSC Chain ผู้เพิ่งสมัครมาถูกป่ะ MetaMask
ได้เพิ่งสมัคร
ถ้าเพิ่งสมัครมาเลยอ่ะผู้ต้องไปเปลี่ยน chain ก่อน
ตรงไหนวะ
เปิด Google ขึ้นมาหน้าหนึ่งแล้วก็พิมพ์ว่า Binance Smart Chain นั่นแหละ อันที่สองการเชื่อมต่อกระเป๋า โอเค กลับมาที่หน้า MetaMask
หน้าแมส
ตอนเนี้ยข้างบนสังเกตว่ามันเป็น Ethereum อยู่
เออเป็น Ethereum
ใช่ ต้องเปลี่ยน chain ให้มันเป็น chain Binance ก่อน ถ้าเกิดว่าผู้โอน BNB มา ถ้าผู้โอน BNB มาตอนเนี้ย
อืม
เงินมันเข้ากระเป๋าก็จริง แต่ว่ามันจะแสดงศูนย์มันจะแสดง0 บาทเลย เพราะว่ามันจะอยู่บน
เอาเหรอ
chain Ethereum มันจะไม่เห็น BSC
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าในกรณีนั้นอ่ะเราโอนมามันเป็นเงินศูนย์ไม่มันขึ้นเป็นศูนย์ก็จริงอ่ะแต่ถ้าเราโอนกลับได้ป่ะ
จะโอนกลับได้ภูต้องเปลี่ยนเป็น chain BSC ก่อนเพื่อให้เห็นเงินก่อน
อ๋อก็คือต้องยังไงก็ต้องโอนต้องเปลี่ยนเป็นเอ chain
ใช่ลงมาข้างล่างมันจะมีตัวเลขกระเป๋าอยู่ว่าไปที่หน้า Google เมื่อกี้ลงมามันจะมีก๊อปข้อมูลที่อยู่
เนี่ย
มันจะบอกวิธีการตั้งค่าข้อมูลเนี่ย ตรงเนี้ยคือชื่อเครือข่ายคือ Smart Chain URL
อ่า
อ่ะพูต้องก๊อป
อ่าฮะ
URL เนี่ยไป แล้วกลับไปที่หน้า MetaMask
MetaMask
แล้วก็ไปเลือก chain Ethereum ข้างบน
อืม
แล้วก็ Custom ข้างล่างเพิ่ม chain เข้าไปใหม่ก่อน
ต้อง
Network Name เอาวาง URL ก่อนนะวาง URL ก่อน แล้วกลับไปที่หน้าเมื่อกี้ Network Name เป็น Smart Chain ใช่
ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ใช่ป่ะ โอเค
แล้วก็ไปวางไว้Chain ID เมื่อกี้ 56
โอเคก็คืออันนี้เลย
แล้วก็
currency โอต้อง มา
symbol symbol ก็เป็นตัวย่อ BNB URL ตามนี้เลย
อันนี้
ใช่
โหนี่มันซับซ้อนมากเลยเนี่ย
<laughs> ถ้าเกิดใหม่ๆอาจจะงงไง บางคนอ่ะโอนเงินมาที่กระเป๋า MetaMask แล้ว แต่ว่าไม่เห็นเงินเพราะว่าตั้ง chain ผิด
เออไม่ได้ตั้ง smart chain ตัวนี้
ใช่ ตอนนี้ต้องตั้งให้เป็น BSC ก่อน เป็น Smart Chain ของ Binance ก่อน save เลย
ไอตัวเนี้ยมันคือของอะไรวะชุนมันคือหน่วยอะไรมันถึงต้องแบบ มาตั้งเป็น BSC มันคือของ Binance เหรอ
ใช่ใช่เป็น chain ของ Binance
อืม
มันจะมี chain Ethereum Bitkub Chain Binance Smart Chain อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
คือแต่ละ chain มันก็จะมีโปรโตคอลมี DApp ของมันแต่ละอันไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยตัว CC Car มันอยู่บน Binance Smart Chain เราเลยต้องมาตั้งใน MetaMask ให้เป็นกระเป๋า Smart Chain ก่อน
แปลว่าบางเกมมันก็ไม่ใช่ smart chain ก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่อย่างยกตัวอย่าง XC เนี่ย XC อยู่บน Ethereum
อ๋อ
มันจะคนละ chain กัน
อ่ะฮะ
อย่าง Binance ไออย่าง Bitkub เนี่ยมันก็จะเป็นของ chain เขาเองเป็น Bitkub Smart Chain
อ๋อมันก็แยกกันหมด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเงิน ถ้ามีเงินอยู่ใน Bitkub อ่ะมันจะโอนมาที่ Smart Chain ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามี BNB อยู่บน
ไม่ได้
Bitkub อ่ะเลยต้องโอนไปที่ Binance ก่อน เพื่อที่จะเอา Binance อ่ะโอนมาที่ Smart Chain ใน MetaMask ได้
smart chain อันนี้
อ่ะตั้งแล้วเนาะตั้งแล้วกลับไปที่หน้า MetaMask อ่ะเราขึ้นมาข้างบนนี่ไง สัญลักษณ์มันขึ้นเป็น BNB แล้ว เป็น Smart Chain แล้ว
อ๋อโอเค อันเนี้ยมันคือเหมือน
อ่ะ
wallet เราปะ
ใช่ใช่เป็น wallet
แปลว่าสมมติว่าเราก็สลับไป Ethereum ได้สลับไปอย่างอื่นได้
ใช่ เลขกระเป๋ามันจะเหมือนเดิมตลอดแค่เราเปลี่ยน chain เฉยๆ
อ๋อ
บางทีเงินเราอยู่ใน
อย่างเงี้ยเหรอ
Ethereum อ่ะเรามองไม่เห็น เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น chain Ethereum ก่อน
อ๋อ
บางทีเงินอยู่
อ๋อ
บน BNB อย่างเงี้ยอยู่บน Smart Chain แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น chain ของBinance ก่อน เลขกระเป๋าดูตรงAccount กด copy ตรงนั้นเลย
ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วก็เอาไปวางในตรง withdraw ตรง Binance เพื่อจะฝากถอนเงินออก address withdraw ใช่
นี่ป่ะ
มันก็จะถามว่าเป็น chain นี้ถูกไหม
เอ
BSC Smart Chain แล้วก็ถอนเท่าไหร่ อย่างเนี้ยก็ max เลย withdraw ออก
แล้วมีเท่านี้ใช่ป่ะ
ใช่ อันนั้น ใช่ใช่เขาจะเรียกว่าค่าแก๊สเป็นเหมือนค่าธรรมเนียมในการโอน
ก็ withdraw ได้เลย
ใช่
confirm continue อ๋ออันนี้กูต้อง เอาเป็น two factor อ่ะ
มันจะส่งไปที่แอป Gmail ของฟัว อืม
Two factor เลยสองรอบเสร็จแล้ว
โอเค ทีนี้ลงมาข้างล่างรอดูมันฝากเสร็จหรือยัง อันเนี้ยมันกำลังอยู่บนบล็อกเชนอยู่กำลังเขียนบล็อกอยู่
อ๋อแปลว่ายังไม่ไปใช่ไหมยัง processing อยู่
ใช่ ถ้าจะดูว่ามาหรือยังให้ไปดูที่กระเป๋า MetaMask ว่าเงินเข้าหรือยัง
มันก็ต้องใช้เวลาด้วยใช่ป่ะ
อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งทีนี้ผู้เปิดอีกหน้าเว็บขึ้นมา Google แล้วก็พิมพ์ว่า Pancake
แพนเค้ก
Finance Pancake Swap Finance อ่ะอันนั้นอันบนสุดเลย มันจะเป็นเว็บว่า Pancake เว็บแรกเว็บแรกนั่นแหละ
ไฟแนนซ์
.finance อ่ะ
อ๋อ finance อันนี้คือเว็บอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นเว็บเอาไว้แลกสกุลเงินที่ไม่มีอยู่บน Binance คือเหรียญ CC Car มันยังไม่ list เข้ากระดาน Binance มันเลยแลกบน Binance ไม่ได้ เราเลยต้องเอา BNB อ่ะมาแลกที่เว็บนี้
อืม
วิธีการแลกก็คือ Connect Wallet ข้างบนให้มันเชื่อมกับ MetaMask ก่อน
Connect Wallet
เลือกเป็น MetaMask Next
MetaMask ก็คือแค่นี้ next เลย
ใช่ให้มันเชื่อมกระเป๋าแค่นั้นแหละ Connect เลย
Connect
ทีนี้กลับไปดูที่กระเป๋า MetaMask ก่อนว่าเงินมาหรือยัง
แล้ว
โอเค เงินเข้ามาแล้ว ถ้าเงินเข้ามาแล้วอ่ะ เราไปที่แพนเค้กเมื่อกี้ใหม่ วิธีการหาเหรียญอ่ะเหรียญมันจะมีเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาที่อยู่ของเหรียญก่อน เวลาเช็คอ่ะ มันจะสามารถเช็คได้สองเว็บก็คือ Coin Market Cap หรือไม่ก็ Coin Gecko ลองพิมพ์ Coin Market Cap ก็ได้
อืม
อันนี้มันจะเอาไว้เช็คที่อยู่ของเหรียญ หรือไม่ก็ดูกราฟ ดูราคาเหรียญณปัจจุบัน ตรงช่อง search ข้างบนอ่ะ ด้านขวามันจะ พิมพ์ว่า CC Car
PC ค่ะ
นั่นแหละ มันจะมี contact อยู่ ลองลงมาดูก่อนก็ได้ ข้างล่างก็จะมีกราฟ บอกว่าตอนนี้ ตอนนี้ราคากำลังลงพอดีเลยกำลังดีเลย
เออ
เข้าตอนนี้กำลังดีเลย แล้วก็มันจะมีเว็บบอกว่าให้ไปที่ด้านซ้ายอ่ะ
อืม
มันจะมีเว็บลิงก์บอกว่าให้ไปที่ crypto me .me
อืม
ใช่
แล้วก็อันนี้ไปเลยป่ะ
คลิกเลยก็ได้ คลิกคลิก อันนี้มันจะไปที่หน้าเว็บของตัวแอป แต่ถ้าเกิดว่าจะเอา contact อ่ะ contact มันจะอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ contact
อ๋อนี่
ใช่
แล้วก็ copy ป่ะ
copy เลย แล้วก็ไปที่ Pancake แล้วก็ไปที่ Trade ด้านข้างซ้าย
Trade
Exchange
Exchange
แล้วก็ข้างล่างเลือก select ใส่ที่อยู่เข้าไปก่อน
Select Currency ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วก็เอาที่อยู่อะที่อยู่มาวาง
ใส่ที่อยู่เข้าไป
import เข้าเลย
อ๋อนี่ไม่อ๋อเแต่
ตัว contract อ่ะมันสามารถไปเช็คที่
อ๋อ
Coin Market Cap หรือว่าไปเช็คจากตัวหน้าเว็บของเกมเลยก็ได้ โอเค ทีนี้ถ้าผู้จะสุ่มรถ2คัน มันจะใช้คันหนึ่ง600 มันต้องมีค่าป้ายทะเบียนด้วย เพราะฉะนั้นมันจะคันละประมาณ610คาต้องแลกมา1ถ้าเอา2คันนะ1
อืม
2คันก็1,220อันนี้เอาแบบพอดีนะ1,220พิมพ์ไปเลย1,220
1,220เอาเผื่อเผื่อก็ได้นะ
เอาพอดีแหละ แล้วก็เอา BNB อ่ะที่เหลือติดกระเป๋าไว้
อ๋ออันนี้มันก็จะบอกว่าใช้ BNB เท่าไหร่ใช่ป่ะ
ใช่ใช้ NB
แล้วก็มีอ่าฮะ
อ่ะใช่ คือตอนนี้ผู้แลกมา 0.9 ใช่ป่ะ ก็เอาไปแลกเป็น
อืม
C คา0.7 แล้วก็เหลือติดกระเป๋าเอาไว้
อ๋อ
เหลือติดกระเป๋าเอาไว้ เพราะว่าเวลาทำธุรกรรมฝากหรือถอนอ่ะ มันจะไปหัก BNB ที่อยู่ในกระเป๋า MetaMask
อืม
เป็นค่าธรรมเนียมธุรกรรมทีเนี้ย ถ้าจะซื้อสุ่มรถอะฝากไปพอดีเป๊ะเลยก็ได้1,220ที่คำนวณไปให้แล้วเนี่ยมันจะมีค่าสุ่มคันละ600แล้วก็มีค่าป้ายทะเบียนคันละ10กดแลกได้เลย
อืม อืม
swap ได้เลย
ได้เลย
ใช่
วอล
คือตอนนี้ถ้ารถคันไหนที่มันไม่มีป้ายทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนมันจะเอาไปวิ่งไม่ได้
เฟิร์ม
มันจะถามว่าเพิ่มเหรียญเนี่ยเข้าไปที่กระเป๋าไหมก็ add ไว้ก็ได้
แอดเลยค่ะ
ใช่ ถ้า add ไว้ที่หน้ากระเป๋าที่หน้า MetaMask มันจะมีเลขสกุลเนี่ยขึ้นมาด้วย add token
โอเคอันนี้ก็ปิดได้เลยนะ
ปิดได้เลย ทีนี้แพนเค้กก็ปิดไปเลยก็ได้ ไม่ใช่ละ
โอเคอันนี้ปิดนี่เรา login บอกอ่ะเมื่อกี้อ๋อมันแค่ลิงก์กับ wallet เฉยๆ
ใช่
โอเคอันนี้ก็ปิดไปเลยนะ
CoinMarket ก็ปิดไปเลย ทีนี้มาที่เกม ไปที่ MetaMask ก่อนก็ได้ ลองไปดูไปเช็คเหรียญก่อน
อ๋อนี่ไงเหลือ 1.6 ละ
ใช่ แล้วก็ลงมาเนี่ย C คาที่แรกก็จะ 1,220 ถ้าเกิดว่าเหรียญ
อืม
C คามันไม่ขึ้นอ่ะ เราต้องมา add token แล้วก็เอาที่อยู่มาเพิ่มในกระเป๋าเพื่อให้มันโชว์เหรียญ C คา
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นแล้ว
เอาที่ก็คือเอาที่อยู่ตีคามาใส่ใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่แรกอ่ะในหน้าแพนเค้กมันถามว่าเราจะเพิ่มเลยไหมพอกดเพิ่มมันก็เลยมาเลยไม่ต้องมาเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูบนมือถือมันจะยังไม่เห็นนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเพิ่มบนมือถือ ต้องไปเอาที่อยู่นั้นนะมาเพิ่มในมือถือก่อนถึงจะเห็นว่ามีซีคาใน MetaMask เท่าไหร่
รู้สึกว่าใน มือถือมันไม่ค่อยลิงก์กันเท่าไหร่มันช้าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
มันจะเป็นคนละ wallet กัน แต่ว่าที่อยู่ wallet ที่อยู่เดียวกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าในมือถือมีเหรียญสกุลเยอะมาก แต่ว่าเราไม่เคยเพิ่มมาเลย มันก็จะไม่เห็น เราต้องเอาไปก๊อปที่อยู่อะที่ตามเว็บตามหน้าเกมอะไรเงี้ยมาเพิ่มถึงจะเห็นถึงจะขึ้น
อืม เออแต่ว่าไอ้กับก๊อปปี้การโอนตรงเนี้ยทำได้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าที่อยู่เลขกระเป๋ามันจะเป็นที่อยู่เดียวกัน
ที่อยู่เลยนะอ๋อ
โอเค ตอนนี้มีเงินในกระเป๋า MetaMask แล้ว ต้องเอาเงินเข้าเกม
อืม อันนี้โอเคอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ วิธีการเอาเงินเข้าเกมอ่ะ อันนี้มันจะไม่เหมือนอันอื่นนะ ถ้าเกิดว่าเป็นอันอื่นอ่ะ ก็คือเข้าไปที่เลือกที่ BNB แล้วกด send เลือกไปที่ C คาแล้วกด send แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกมอ่ะ มันจะต้องเข้าไปที่เกมแล้วกดฝากจากเกมถึงจะเข้าตอนนี้
ก็คือต้องมาจากตรงนี้
ใช่ ไปที่ลองดูที่ Account ขวามุมขวา ทีเนี้ยวิธีการเช็คคือต้องเช็คเลขกระเป๋าก่อนว่า เลขกระเป๋าถูกของผู้เนี่ยถูกไหม แล้วก็วิธีการฝากก็คือกด deposit
อ่ อะไรวะอ๋อนี่ deposit ใช่
Deposit สีแดงใช่ แล้วก็เลือกใส่
อันนี้คือฝากใช่ป่ะ
Deposit คือฝาก Withdraw คือถอนออก แล้วก็ใส่จำนวนไป 1,220
คือเท่ากับจำนวนเราเมื่อกี้
ใช่ ที่แลกมาพอดีที่เตรียมไว้ มันจะเด้งไปที่หน้า MetaMask ว่าเราจะทำธุรกรรมนี้ไหม แล้วก็กด next ไป connect แล้วก็รอเหรียญมันฝาก อ่ะ confirm ก่อนเนี่ย
อันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีเหรียญตีคาอยู่ใน wallet ก็แปลว่ามันก็จะปฏิเสธใช่ป่ะ
ใช่ใช่ธุรกรรมมันก็จะไม่ผ่านเพราะว่าจำนวนเหรียญมันไม่พอที่จะฝากเข้ามา
แต่นี้มาแล้ว
ใช่ ลองขึ้นมาดูข้างบนเนี่ย มันจะมี contract อยู่ข้างบนอ่ะ ที่เป็นสีฟ้าๆเขียวๆอ่ะ อันนั้นอ่ะคือที่อยู่ที่เอาไว้ไปเพิ่มในแพนเค้กที่เมื่อกี้ไปก๊อปมาจาก CoinMarketCap มันคืออันเดียวกัน
ว่าเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ แล้วก็ address อ่ะ address ข้างล่างอ่ะมันคือที่อยู่กระเป๋า บางคนอ่ะชอบฝากเงินผิดมาเข้าฝากเลขเนี้ย
อ๋อมันไม่ได้
ใช่ เวลาจะฝากอ่ะมันต้องมากด deposit จากในเกมมันถึงจะฝากได้ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดเราฟาร์มเงินเราเล่นได้เงินแล้วเราจะเอาเงินออกจากเกมอ่ะก็มากด withdraw ออกไปแต่ว่า
แปลว่าตรงเนี้ยมันก็ขึ้นลงตามเกมที่เราทำใช่ป่ะ
ใช่ ว่าเราเอาไปซื้อรถมันก็หายไปเท่าไหร่ เราเอารถไปวิ่งก็จะได้คืนมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ถามชุดเลยดีกว่าตรงนี้นะครับไหนๆพูดถึงตรงนี้สมมติว่าเรามีเงินอยู่ตอนเนี้ย1220ใช่ป่ะแล้วเราอยากจะ
อือฮึ
withdraw
อ่า
เราก็สามารถ withdraw นี้ไปได้เลยใช่ป่ะไปเข้า
ใช่ฝาก
MetaMask
ใช่
แล้วก็ MetaMask ก็ต้องกลับไปที่ wallet อีกทีหนึ่ง
กลับไปที่ Binance
ไป
แต่ว่าอย่าลืมว่าใน Binance อ่ะไม่มีเหรียญ CC Car
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องไปที่
อ๋อ
Pancake ก่อน
อ๋อต้องไปที่แพนเค้กก่อนเพื่อ swap กลับมาเป็น
ใช่เอา
BNB
CC Car ใช่ เอา CC Car แลกกลับมาเป็น BNB แล้วค่อย withdraw ค่อย send BNB ไปที่เลขกระเป๋าใน Binance
แล้วก็ไปแนถึงจะ withdraw ออกมาเป็นไทยบาท
ใช่ ก็จะเอาไปขาย P2P แบบที่ภูซื้อมาก็ได้ หรือว่าจะโอนต่อไปที่กระเป๋า Bitkub แล้วก็เอา Bitkub โอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้
อ๋อมันสามารถทำเคนึกออกแล้ว
อ่ะกลับมาที่เกมก่อน ถ้าเกิดว่าพูจะถอนอ่ะ มันจะมีค่าธรรมเนียมในการถอนอยู่ที่5 C คาต่อหนึ่งครั้ง ขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำ5 C คาคือถ้าเกิดว่าถอนอ่ะ มันจะเสีย 5%แล้วถอนขั้นต่ำคือต้องถอนอย่างน้อย 100 เหรียญขึ้นไปถึงจะถอนได้ เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมในการถอนขั้นต่ำก็คือ5 C คาเพราะว่าจะเป็น 5%อ่ะโอเค ทีนี้ไปที่หน้า car ก่อนหน้า car สุ่มเลยไหม
ผมเลยดิ
เอ้า มาเลยมาสุ่มเลย
อยากรู้ ผมก็คือ unbox new car เลยว่ะ
ใช่
เอ้ย
มันจะบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์10%ในการที่จะได้
เออ
rare
เออ
buy เลยมันก็ 600ถูกต้อง
โอเค เอ้ยแล้ว
คันแรก คันแรกได้
ผมมอน
common <laughs> โอเค ได้ common
เออเออ
อ่ะสุ่มอีกคันต่อเลยมาเดี๋ยว
อ่ะ เลือกกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวพูดสุ่มเสร็จเดี๋ยวชุนสุ่มต่อเลยมา
อ่ะโอเค
ชุนก็มีอีกบัญชีหนึ่ง
นี่มา
ชุนมีบัญชีสำรอง
เฮ้ยน้อยน้ำตีคาทำไมวะ
ไหนลองที่ wallet ดิ
เนี่ย
เมื่อกี้ก็ฝากมา1,200แล้วนี่1,200
อ๋อเหลือแล้ว
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ค้างมันค้าง
โอเค ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ตกใจหมดเลยโถ
ไกกดไป1,200
เอ้า common ทั้งคู่เลย
โอ้ได้ ได้แต่ได้รถเต่าอยากได้รถเต่าโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวชุนแชร์ เดี๋ยวชุนแชร์หน้าของชุนให้ดูอ่ะ
กูต้องกดเข้าไปก่อน
ชุนแชร์
Watch stream
ชุนแชร์ไปแล้ว
เห็นแล้ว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  watch stream อยู่
โอ้โหหมุนติ้วเลย คือถ้าเกิดว่าใน ID อ่ะมันมีรถอยู่แล้วมันจะไม่สามารถสุ่มได้
เอาเหรอ
ใช่
เอาแล้วชุนทำไงอ่ะ
ชุนก็มี ID สำรองเนี่ยที่ยังไม่มีรถเลยเนี่ยเอามาสุ่ม
อ๋อแล้ว ID แต่ละ ID มันสามารถแบบ transfer รถไปมาได้ไหม
ตอนนี้มันยังไม่สามารถ transfer รถให้กันได้เนี่ยอย่างอันเนี้ย ID เนี่ยชุนเตรียมไว้ละ 1,500 เดี๋ยวจะมาสุ่ม2คันเหมือนกัน
อืม
มาคันแรกโอ้ยทำไมเน็ตชุนกากอย่างนี้เนี่ย
เอาตังค์มาจากไหนมาซื้อรถกันเป็น20-30 คัน
เออนี่มันก็ได้กำไรมาจากที่นู่นที่นี่เอามาลงเอามาเล่นต่อนั่นแหละมาแล้วมา คลาสสิก
ไอ้ได้คลาสสิก
เฮ้ยแต่โอเค
เฮ้ยคลาสสิกก็ดีนะ
โอเค
เออคลาสสิกก็โอเคนะ
ไม่ชุนชอบสีมันสีเขียวสวยดี
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย อ่ะเดี๋ยวสุ่มอีกคันหนึ่งดูดิ เอ้าขึ้นเหมือนกันเลย
ไอ้ ยังเป็นยังเออ
แสดงว่าต้องอันนี้ก่อนต้องไปที่หน้า
ไอ้ที่ว่า
ID ก่อน เงินก็ยังเหลือนี่หว่าทำไมมันสุ่มไม่ได้
ไอตอนชุนขายรถนี่คือก็ไปลงขายใน Marketplace เหรอ
ใช่ใช่คือมันยังไม่สามารถส่งรถให้กันได้มันต้องลงขายใน Marketplace อย่างเดียวโอ้คลาสสิก2คันเลยอ่ะ
อ่าฮะ เฮ้ยได้คลาสสิกสองคันว่ะโอ้
โอเคทีเนี้ยพอสุ่มมาแล้วอ่ะ มันจะต้องลงทะเบียน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรทะเบียนรถก่อนลงทะเบียนรถอ่ะจะเสียคันหนึ่งอ่ะ10
อืม
C car NAZB แล้วทะเบียนรถมันจะสุ่มรันไปเรื่อยๆนะว่าได้เลขอะไรอุ้ยตอนนี้เลข 7 07ของชุนได้07
จริงเหรอ
72 73ก็โอเคนะ
เออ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 
อีกคันหนึ่ง คุณจะสุ่มทะเบียนเลยเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวสุ่มเลยเดี๋ยวต่อชุนเลยชุนเสร็จก่อนก็ได้ชุนจะรอว่าหรือว่า
อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวนะชุนรอดีกว่า
อ่ะได้ได้งั้นเดี๋ยวกูสุ่มเลย
แชร์ให้ดูด้วยดิแชร์ให้ดูด้วย
อ่ะแชร์แล้วแชร์แล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
ผมก็คือกดอันนี้ใช่ป่ะ license
ใช่มันจะเสีย10คาแล้วก็ให้ใส่
เอเนี่ย
captcha
AE
โอ้ยถ้าได้07แล้วก็7777นี่คือเลขสวยเลยนะเนี่ย
เออเออนี่077281ว่ะ
7281เหรอ
เออถ้าได้ A077777เนี่ยสงสัยจะราคาดี
7อุ้ยอีกไกลเลยอ่ะอีกไกลเลยตอนนี้มันเพิ่ง72เองอ่ะงั้นเดี๋ยวชุนแชร์สกรีนให้ดูดูของฉันครูดูของหน้าชุนก็ได้
แสนหนึ่ง เออ เออเออ
วิธีการเข้าอ่ะอันนี้ผู้เห็นหน้าชุนยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้หน้าแรกใช่ป่ะมันจะบอกว่ามีคนเล่นกี่คนตอนนี้มีรถกี่คันแล้วก็วิธีการเข้าใน
อืม
mobile ตอนเนี้ยมันจะเข้าใน Android ได้เข้ามาคลิกตรงนี้มันจะให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน
อืม
Play Store
อืม
แล้วก็ iOS ก็จะจิ้มตรงนี้
เอมา
อ่ะสุ่มเลย
เลย มา
7321
เฮ้ยมันก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะแป๊บเดียวก็ร้อยเหมือนกันนะ
เมื่อกี้7281ขึ้นมา73แล้ว
เออเออชุนก็ อีกสักประมาณ10 นาทีอะน่าจะได้อยู่
เออถ้าอีก10 นาทีไปสุ่มได้77777นี่คือโอ้โหสวย
ยาว
อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายต่อข้างบนก็คือ sell ก็คือขายถ้าเราขายเนี่ยใน market มันจะกลายเป็นหัก10มันจะหัก 12.5% มั้งลองกดดูก็ได้ลองกดแต่ยังไม่ต้องขายอ๋อ
แล้วปี
รถใหม่มันจะบังคับล็อกไว้ว่าห้ามขาย
อ๋อ ขายได้วันที่22
ถ้าเกิดว่าขายเนี่ยมันจะให้เราตั้งราคาแล้วมันจะบอกเลยว่ามันหักไปเท่าไหร่มันจะโชว์ว่าเท่าไหร่ลงมาก็คือป้ายทะเบียนเมื่อกี้สุ่มไปใช่ไหมเสีย10เพื่อจะสุ่มแต่ถ้าเราอยากรีใหม่ก็คือสามารถเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่ได้
อืม เอารีใหม่ได้ก็เสียอีก10อ๋อห้า
ใช่เสียห้าเสียห้าเพื่อจะรีใหม่แต่ว่าตอนนี้ภูไม่มีเหรียญแล้วไง
อืมอืม
แล้วก็ข้างล่างก็คือชื่อเปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนชื่อรู้สึกจะเสียเท่าไหร่5หรือ10เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ไปดูมาเหมือนกัน
เสียห้าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนชื่อเสียห้าส่วนก็ลงมาก็จะเป็นเลเวลค่าประสบการณ์แล้วก็น้ำมันตอนนี้เลเวล1วิ่งไปมันก็จะสะสมเลเวลไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำมันอ่ะถ้าเกิด
ได้
common กับคลาสสิกอ่ะมันจะอยู่ที่ 60 60ต่อ
อืม
60ต่อวันวิ่งหนึ่งครั้งอ่ะใช้น้ำมัน 15 เท่ากับ
อืม วิ่งหนึ่งครั้งใช้น้ำมันห้า
ใช่ถ้าเกิดว่า common กับคลาสสิกอ่ะจะวิ่งได้ทั้งหมด4ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นซูเปอร์คาร์ซูเปอร์คาร์จะวิ่งได้5ครั้งถ้าเป็น rare จะวิ่งได้6ครั้งแล้วก็ค่า power ค่า speed ค่า diff อะตอนนี้มันยังไม่มีผลอะไรต้องรอ PVP เปิดก่อนทีเนี้ยจะเล่นในคอมเลยก็ได้ถ้าในคอมเนี่ยก็คือกด start จะเป็นการเล่นหนึ่งครั้งเสียน้ำมัน15หรือว่าจะไปเล่นในมือถือก็ได้
ในมือถือก็คือไอ้ iOS เมื่อกี้เหรอ
ใช่ iOS หรือว่า Android ลองไปดูที่หน้าแรกก็ได้หน้าแรก
อันเนี้ยเราสตาร์ทนี่คือเราไม่ได้เสียอะไรใช่ป่ะ
เสียน้ำมัน15
เราเสียแค่น้ำมันไงใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เสียค่าแก๊สเกมเนี้ยไม่เสียค่าแก๊สตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่เสีย
อืม
แล้วก็วิธีการเข้าไปก็คือต้องลงแอปทำอะไรตามขั้นตอนของมันอ่ะแล้วก็เอา username กับ password วิธีการมันจะขึ้นได้อย่างเงี้ยให้ล็อกอิน
อ๋อของชุดใช้ในคอมหรือใช้ในมือถือ
ชุนลองเล่นในคอมแล้วแล้วก็มาลองเล่นในมือถือแล้วชุนว่าในคอมได้เยอะกว่าใช่เพราะว่าในคอมมันจะเป็นสุ่ม random
แล้วในมือถือไม่เหมือนกัน
ในมือถือมันต้องใช้ skill ในการควบคุมรถ
เหรอ
ใช่ต้องบังคับซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ยแต่คือลองดูก็ได้ลองคันนึงในมือถือคันนึงในคอมก็ได้
เออ เดี๋ยวลองเดี๋ยว
อ่ะ
เอาแบบเอาอันนี้ลองก่อน
ถ้าเกิดว่าจะเข้าในมือถือนะไปที่ ID มุมขวาบนมันจะมี mobile อยู่ต้องตั้งก่อน mobile game account
อ๋อนี่ใช่ป่ะ generate
ใช่มันก็จะมี user password เอาไว้ไปล็อกอินในมือถือ
รู้ ก็เอานี้ไปใส่
ใช่หรือว่าจะ reset ก็ได้ reset
อ๋อโอเคเข้าใจละ
อ่าพูดถึงเรื่อง
อื ม
reward ถ้าเกิดว่าสุ่มอ่ะกด start มันจะเป็นการสุ่มวิ่งหนึ่งครั้งใช้น้ำมัน15ลองกดดูเลยก็ได้
อืม เดี๋ยวกูลองเลย
ลองเลยถ้าเกิดว่ากด start อ่ะมันจะเป็นการกดวิ่งเองเอ้ยจะเป็นการกดทีละครั้งรถอ่ะมันจะสุ่มเจอระดับแบบสุ่มไปแล้วก็มันจะวิ่ง
F Y อ่า
random ให้ว่ามันจะได้เข้าที่เท่าไหร่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเข้า
แล้วอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเข้าที่หนึ่งอ่ะมันจะได้10เหรียญซีคา
อืม
เข้าที่สองได้7.5ที่สามได้3.5ที่สี่ได้0ที่เท่าไหร่ที่สอง เลื่อนลงมาดูมันก็จะบอกว่าได้7.5พร้อมค่า EXP แต่มันจะยังเคลมไม่ได้นะ มันจะถูกล็อกเอาไว้ก่อนอ่ะกดลองกดกากบาทแล้วลองไปดูก็ได้ว่ามันล็อกกี่วันตรง reward สีเหลือง
ต้อง reward อ่ะ
ใช่ เนี่ยมันจะบอกเลยว่า ได้ที่สองแล้วก็
อืม
จะถูกล็อกเอาไว้ ถ้าเกิดว่าจะเคลมเลยตอนเนี้ยมันจะหัก50%
อ๋อก็แปลว่าแบบเสีย ก็ได้แค่สาม
ใช่ มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันจะล็อกเอาไว้ถ้าอยากถอนด่วนอ่ะถอนด่วนมันจะหักค่าธรรมเนียม50%แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบอ่ะเรารอได้รอ5วันหรือ6วันเนี่ยแหละมันจะได้เต็มเต็มคือถ้าเกิดว่ากดแข่งปุ๊บแล้วถอนเลยอ่ะจะหัก50ถอนพรุ่งนี้หักแค่40อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่าอะไรวะน้ำมันหมดอ่ะมันขึ้นนานบ้างกว่ามันจะขึ้นอ่ะ
น้ำมันหมดมันจะเติม refill ให้ทุกๆทุกๆวันวันละหนึ่งครั้งตอนนี้นะ
แค่วันแค่เป็นวันไม่ได้เป็นชั่วโมงใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นวันมาทุกๆ8 โมงเช้าต่อวันแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังเติมให้ฟรีอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะมีระบบอู่รถออกมาถ้ามีระบบอู่รถเนี่ยเวลาจะไปเติมน้ำมันอ่ะตอนเช้าอ่ะต้องเสียสองคามั้งถึงจะเติมได้ครั้งหนึ่ง
อืมค่ะที่สองอีกแล้ว
ที่สองแต่ถ้าเกิดว่าอย่างผู้มีน้ำมันอยู่60เนี่ยแล้วไม่อยากกดวิ่งทีละครั้งอ่ะมันสามารถกดคลิกได้โดยการยอมเสียหนึ่งซีคา
เออ ควิกเลสนี่ฮะ
ใช่ ถ้าเกิดว่ากดไปอ่ะมันจะเสียหนึ่งซีคาแต่ว่ามันจะใช้น้ำมันหมดเลยหมดถังที่เรามีก็คือเป็นการวิ่งด่วนอ่ะกดทีเดียววิ่งหกครั้งเลยกดทีเดียววิ่งสี่ครั้งเลยแต่ว่าต้อง
reward ก็รวมกันมาเลย
มันก็จะสรุปมาให้เลยว่าวิ่งไปสี่ครั้งเข้าที่เท่าไหร่บ้างรวมมาเลยให้เลย
อืมอืม
มันอันเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีรถ50คัน60คันแล้วไม่มาไม่ว่างมากดทีละครั้งอ่ะ
จริงเออ อืม
เออกดไปเลยครั้งเดียวต่อคันกดครั้งเดียวต่อคันมันก็จะไปเลย
วัน8 โมง
ใช่ทุกวัน8 โมงคือ จะวิ่งหลังจาก8 โมงก็ได้ถ้าไปวิ่งตอนบ่ายโมงอ่ะมันก็จะล็อกไปอีก24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงนับจากตอนที่กดไป
อืม
แต่ถ้าเราวิ่งเช้าอ่ะมันก็จะปลดล็อกเร็วขึ้น
สมมติว่ากูกดตอนนี้ไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวอีกทีก็8 โมง
อีก8 โมงมันจะเติมน้ำมันให้มาวิ่งใหม่ได้แต่ว่า
เออ
reward ที่วิ่งตอนเนี้ยก็ต้องนับเป็นเวลาที่วิ่งตอนเนี้ยถึงจะกดรับได้ลองดูใน reward มันก็จะบอกเวลาว่าวิ่งไปตอนกี่โมง
เออ อืม อ๋อตรงนี้
ใช่แล้วก็อีกกี่วันอ่ะถึงจะมารับได้แต่ถ้าเกิดมารับตอนนี้เลยอ่ะก็จะโดนหัก
เข้าใจแล้วมันจะต้องมากดเคลมอีกทีหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเรากดเคลมวันที่ครบกำหนดวันอ่ะมันก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียม
อืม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 ใช่
จะกดสตาร์ทได้แน่หมดเลยก็ได้หรือว่าจะเก็บน้ำมันไปไว้วิ่งในมือถือก็ได้
ก็ดูแล้วก็ในนี้ก็น่าจะเยอะกว่า
ใช่ลอง
เพราะในมือถือ
ลองไปดูคลิปคนอื่นที่เล่นดูก็ได้บางหัวร้อนเลยอะคือขับขับอยู่ใช่ไหมอยู่ดีรถมันปาดหน้าเองเฉยเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เออได้ที่โหลบ้างได้ที่สามบ้างคืออย่างน้อยเมื่อกี้วิ่งพูยังได้ที่สองถูกป่ะที่สองก็ถือว่าเยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าได้ที่สามก็จะได้3.5ได้ที่โหลคือได้ศูนย์ไปเลยก็ค่อยคอยคอยคอยทยอยมากดทีละวันเอ้ยวันละครั้งวันละครั้งคอยคอยทยอยกดเอาแต่ได้ที่สองก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
เออ เยอะไหมเยอะอยู่
เดี๋ยวช่วยอธิบายระบบก่อนแล้วกัน ส่วน staking มันจะเป็นการฝากเงิน
อ่า
ก็คือเป็นการฝากเงินเข้าไปใน pool แล้วมันจะให้ผลตอบแทนเป็น APY ต่อปีกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น pool แรกเนี้ย pool แรกมัน APY 480%ถูกป่ะ ขั้นต่ำในการฝากก็คือต้องฝาก
อืม
500 แล้วเงินที่ฝากไปจะถูกล็อกเอาไว้ 5 วัน
อืม
แต่ว่าลองมาดูใน pool ตอนเนี้ยแปลว่ามีคนฝากไป900,000กว่าแล้วมันฝากเพิ่มไม่ได้แล้ว
ร้อยเจ็ดแค่ล้าน
ใช่ เพราะว่าต้องฝากขั้นต่ำ500คือตอนเนี้ยมันเต็มแล้วมันฝากเพิ่มไม่ได้
ไอ้ตรงเนี้ยก็คือสี่ขาใช่ป่ะ
ใช่สี่ขาขั้นต่ำในการฝากมันจะมี500 250ลองกดเครื่องคิดเลขก็ดูก็ได้มีเครื่องคิดเลขปะ
มี500
ถ้าเกิดว่า APY เนี่ยมัน400408ใช่ไหมก็คือเอา500คูณ4.8
2,400
แล้วก็หารด้วย360คือปีหนึ่งต่อปี แล้วก็มันจะล็อกอยู่5วัน เพราะฉะนั้นต้องเอาไปคูณ5
33.33
ใช่ ฝากเอาไว้500บาท ล็อกไว้5วัน จะได้ดอกเบี้ย33บาทเอ้ย33คา
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ใช่ แต่ว่ามันจะถูกล็อกเอาไว้5วันเลยนะ
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่า5วันอ่ะ เราก็ถอนออกมา
อืม
ถอนออกมาก็จะกลายเป็น533
อืม
แล้วเราก็ไปฝากใหม่ทบต้นก็คือเอาไปฝากใหม่เป็น533
อืม
ดอกเบี้ยมันก็จะทบต้นคิดจาก533
อ๋อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งก็นับอีก5
ใช่
วัน
นับอีก5วัน มันจะเป็นทบต้นอย่างเงี้ยทุกๆ5วัน แต่ว่าตอนเนี้ยคือเต็มทุก pool เลยแยกคนอื่นไม่ทันเลย
เออเต็มหมดเลยอ่ะดูดิ
คือคนที่เขาวิ่งรถอะแล้วเขายังไม่ถอนอะเขาก็เอาเงินมาฝากกินกำไร กินดอกไป ถ้าอยาก
เออแล้วดอกไม่มี
ฝาก pool เล็กๆอะ50อะ มันจะได้ดอกแค่4จุด420%แล้วจะได้ดอกน้อยหน่อย แต่จากที่คุณคำนวณแล้วนะ ถ้าจะเอามาฝากอ่ะ มันได้ดอกแค่20-30เงี้ยชุนว่าเอา500อ่ะสะสมให้มันซื้อรถคันหนึ่งอ่ะไปซื้อรถเพิ่มหนึ่งคัน แล้วเอารถมาวิ่งอ่ะ
แล้วไปวิ่ง
วิ่งหนึ่งวันได้เท่ากับดอกหนึ่งดอก5วันแล้วอะ
อืม
รถหนึ่งคันเอาไปวิ่งหนึ่งวันเท่ากับดอก5วัน เพราะฉะนั้นเอารถไปวิ่งอ่ะคุ้มกว่า ถ้าเกิดว่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่คันหนึ่งอ่ะมันจะวิ่งได้ประมาณ20ถึงประมาณ25สี่คา
อืม
ถ้าเกิดวิ่งครบ4ครั้งอ่ะก็ตีประมาณ22สี่คา
อืม
อันนี้คือต่อคันต่อวัน แต่มันก็จะถูกล็อกเอาไว้ก่อนถึงจะถอนออกมาได้ ถ้าเกิดว่าอยากถอนเลย ถอนด่วนมันก็จะมีค่าธรรมเนียมในการถอน อ่ะ ต่อมาดูที่ Market Market เนี่ยมันจะตอนเนี้ยมันจะไล่ลำดับจากรถที่ถูกที่สุด
อืม
ถูกสุดตอนนี้ก็700 7 715 735
อืม 715 เออกูมาดูแล้วเมื่อเช้ามีถูกถูกอยู่600กว่าบาทแต่ว่าตอนนี้แค่600กับสี่คาแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วสงสัยคนซื้อไปหมดแล้ว
อืม แต่ว่าชุนว่าเอาไปสุ่มอะถูกกว่า สุ่มต้นทุน600เอง
เออใช่
ทีเนี้ยมันสามารถฟิลเตอร์ได้ว่าจะเรียงจากราคาต่ำสุดไปแพงสุด หรือว่าราคาแพงสุดไปถูกสุด หรือว่าจะเรียงจากเลเวลก็ได้
อ่าฮะ โหนี่ขายเป็นล้านสี่คาเลยเหรอวะ
ไม่
บ้าบอ
ชุนว่าตั้งเอาไว้อะแต่ขายไม่ออกใช่ชุนว่าตั้งเล่นอะคือตั้งเอาไว้อะกะว่าไม่ขาย แล้วก็สามารถดูได้แยกเป็นประเภทได้ มันจะมี common classic สมมติเราอยากดูแค่ซูเปอร์คาร์แล้วก็กดซูเปอร์คาร์อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คือราคาแพงสุด
เออ ซุปเปอร์คาร์มีสี่แบบป่ะเราเนี่ย
สามแบบฟ้าแดงเขียวฟ้าแดงเขียวมีสามแบบ
สามแบบ เออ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 พันกว่า
ราคาต่ำสุดก็ประมาณพันกว่าพันนิดๆอะไรเงี้ย
ถ้าเมื่อกี้สุ่มมาได้ซุปเปอร์ค คานี่ก็จะคืนทุนแล้ว
ก็คือกำไรเลยอะ ศูนย์ซูเปอร์คาร์คือกำไรแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายมันจะเป็นตัวอู่รถที่ชุนบอกอะว่ามันยังไม่เปิด
ที่เดิม
แต่ถ้าเปิดแล้วเนี่ยเวลาจะเติมน้ำมันอะมันต้องมาเติมที่นี่ ใช่ใช่อาจจะมีระบบเช่ารถ อาจจะมีระบบแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยเอารถไปฝากได้ staking แต่นี่ต้องรอมันเปิดอีกทีนึงถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง
เฮ้ยวันนี้นี่ได้ดีนะเนี่ย26แล้วเนี่ย
ถือว่าได้เกินค่าเฉลี่ยละถือว่าโอเค
เออ ใช่
เพราะชุดเฉลี่ยให้เลยวันหนึ่งอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ20 ถึง 25
อืม
แล้วก็ลงมามันจะเป็น mobile ก็คือเอาไว้ไป login เผื่อให้คนอื่นไปเล่นเนี่ยแล้วก็ส่งรหัสนี้ให้คนอื่นไปเล่นไปแบบวิ่งให้เราได้ถ้าเกิดเรามีรถเยอะ
อืม
แล้วก็อีเมลอ่ะชุนยังไม่รู้ว่ามันจะให้ผูกแล้วทำอะไรได้ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
อืมอาจจะเป็น account แบบเวลา login เพราะตอนนี้มันผูกกับ
อืม
MetaMask อย่างเดียว
ใช่ใช่แล้วก็ withdraw กับ deposit ก็คือฝากถอนปกติ ข้างล่างก็เป็นประวัติว่า
อืมอืม
ฝากเข้าไปเท่าไหร่ เอาไปใช้ทำอะไรบ้าง คร่าวๆประมาณนี้